สมมุติผมบอกว่า วันนี้ประเทศจะสนับสนุนนะงบประมาณในการพัฒนาดาวเทียมเพื่อสำรวจดวงจันทร์เนี่ย คนตั้งคำถามทันทีเลยทำทำไม นะฮะเอาไปพัฒนาเครื่องปิ้งหมูปิ้งให้ชาวบ้านขายจะดีกว่าไหมมันเกิดการเปรียบเทียบเพราะเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราพยายามทำนั้นนะมันนำไปสู่อะไรที่เป็นผลพลอยได้ อย่างเช่น ผมพูดถึงเรื่องที่คนจะคิดว่าไม่มีประโยชน์เลยอย่างเช่นเรื่องการชนกันของอนุภาค แล้วก็เกิดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แตกตัวออกมาอย่างเช่นเซิร์นเนี่ยเขาทำการทดลองนะฮะด้วยการสร้างเครื่องขนาดใหญ่มากเลยนะฮะอยู่ในชายแดนของฝรั่งเศสและสวิสนะฮะแล้วก็เร่งอนุภาคเข้ามาชนกัน นะฮะแล้วก็แตกเปรี้ยงแล้วก็พยายามสร้าง detector ขนาดใหญ่มากๆนะฮะในการที่จะตรวจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแตกตัวมาในระยะเวลาเสี้ยววินาทีเนี่ยฮะมันมีตัวนั้นอยู่จริง เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะลงทุนเยอะมากนะและใช้เวลาหลายสิบปี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือระหว่างที่เราทำการทดลองพวกนี้เราพัฒนาเครื่องมือฮะ เทคโนโลยีที่ตามมาคือเทคโนโลยีสุญญากาศเทคโนโลยีแม่เหล็กนะเทคโนโลยีการ ควบคุม อนุภาคพลังงานสูงเป็นผลพลอยได้แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากมันทุกวันนี้การตรวจวัดเช่นไปโรงพยาบาลต้องตรวจวัดอะไรที่ละเอียด ก็ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ก็คืออย่างเงี้ยฮะ การที่นำไปสู่ข้อค้นพบอะไรแล้วระหว่างทางเองก็มีเทคโนโลยีที่เป็น ที่เขาเรียกว่า spill over นะฮะก็คือสิ่งที่เป็นผลพลอยได้ เรื่องการสื่อสารการใช้ประโยชน์เนี่ยด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเราทำได้ยากนะไม่เหมือนกับงบลงทุนประเภทสร้างถนนทำรถไฟสนามบินเพราะว่าในวันที่เขาสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมีเครื่องบินลงจอดนะมีรถขับบนถนนคือใช้ได้เลยนะฮะภาพนี้มันจะเข้าใจง่ายแต่พอเป็นวิทยาศาสตร์ปุ๊บสมมติเราบอกว่าการทดลองหนึ่งที่มันเกิดในห้องปฏิบัติการเนี่ยมันมาสู่ข้อค้นพบหนึ่งซึ่งข้อค้นพบนั้นก็อาจจะยังไปใช้ด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องมีการค้นพบอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกันแล้วมาประกอบนะฮะจนกระทั่งเป็นความสำเร็จด้านวิทยาศาสตร์ที่เอาไปใช้ได้อย่างเช่นหลายๆคนเรารู้จักโทมัสอัลวาเอดิสันนะผลิตเรื่องหลอดไฟอย่างเงี้ยฮะแต่การที่เขาสามารถที่ผลิตหลอดไฟได้เขาก็ต้องรู้ว่าทำไมทังสเตนถึงสามารถที่จะร้อนแล้วก็ปล่อยแสงได้มันก็มีทฤษฎีอยู่เบื้องหลังเยอะเยอะเต็มไปหมดเลยว่าทำไมมันถึงสามารถให้แสงสว่างได้ดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าการพัฒนาวิทยาศาสตร์นั้นใช้เวลา ข้อค้นพบหนึ่งกว่าที่จะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ มันต้องต่อกันหลายคนนะแต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง ก็คือการเห็นแล้วว่าข้อค้นพบต่างๆที่มีอยู่นั้นนะสามารถนำมาใช้ได้อย่างไร ก็คือไม่ได้เป็นคนที่ต้องไปลงแลบทดสอบว่าทฤษฎีอะไรนำไปสู่ข้อค้นพบอะไร แต่เป็นคนที่เห็นแล้วว่าข้อค้นพบเหล่านี้พอนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็จับมาเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์เกิดมาเป็นการใช้ประโยชน์อันนี้ก็อาจจะใช้เวลาสั้นหน่อยสิ่งที่เราลงทุนนั้นมันมีทั้งสิ่งที่ตอบโจทย์ในระยะที่ยาวมากเลยอาจจะเกิน20ปีกว่าที่เราจะเห็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้ แต่สั้นก็ต้องมีด้วย10ปีก็ต้องมี5ปีก็ต้องมีหรือสิ่งที่ลงทุนไปปีนี้แล้วปีหน้าทราบเลยว่าเราได้ประโยชน์อะไรก็ต้องมีแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอันไหนสำคัญกว่าอันไหน เพราะว่าในระหว่างที่เราทำเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันก็คือเรื่องของการพัฒนากำลังคน แล้วก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องนะฮะในประเทศนี้กำลังคนคือเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่มีนักวิจัยพื้นฐานนะฮะเราก็ไม่มีข้อค้นพบใหม่อะไรที่ เป็นของเราเองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ตามตลอด แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนที่เป็นนักพัฒนาหยิบจับสิ่งที่ค้นพบแล้วมาสร้างประโยชน์ เราก็จะเป็นประเภทที่เขาบอกอยู่ตลอดเวลาว่าขึ้นหิ้งอย่างเดียวไม่ลงห้างเลย.